สวัสดีครับผมพี่น้องสายบุญทั้งหลาย พ้อกับอ้ายโยโสไตสิพาพี่น้องมาทำบุญร่วมกันเด้อ มื้อนี้เป็นบุญใหญ่เด้อ บุญขอดสิม ปิดทองฝังลูกนิมิต อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับผม มาฮอดแล้วก็นำอ้ายโยโสตายมาเลยเด้อพี่น้อง เข้ามาเลย สิพาไปบูชาดอกชุดดอกไม้ธูปเทียนทอง เข็มด้าย แล้วก็มาร้อยเข็มร้อยด้ายเนาะ เพื่อเฮาสิไปปิดทองแล้วไปอธิษฐานในลูกนิมิตลูกที่หนึ่งในอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้โชคดีห้อยได้ง่ายง่าย แว่นตาก็บ่ได้เอามาเด้ เป็นเพราะคนบ่หลาย บ่มีไผกดดันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นั่งร้อยอย่างสบายเลย มื้อนี้มันเหลียวเห็นแล้วก็หรือสิเป็นเพราะโชคเพราะดวงเฮา มันลื่นไหลเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว พอร้อยได้แล้วก็สิมีใบที่เพิ่นสิกล่าวบูชาลูกที่หนึ่งถึงลูกที่เก้าล่ะครับ ว่าให้อธิษฐานจั่งใด แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ลงไปครับ แล้วก็เขียนไปอธิษฐานไปล่ะครับ ให้สำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน เปิดดวงรับโชครับทรัพย์ ให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นหยังเฮาก็ว่าไปล่ะครับพี่น้องครับ เขียนใส่ในกระดาษเลยครับ ชื่อที่อยู่เฮา อธิษฐานไปนำ ขอประสบความสำเร็จด้านใดพี่น้องก็ว่าเอา มื้อนี้อ้ายโยโสตายก็ว่าเรียบร้อย ขอฝากพี่น้อง ให้พี่น้องที่มาชมคลิปได้บุญร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน พอได้แล้วเฮาก็เตรียมโตละครับ สิไปจุดธูปเทียนทองกราบพระพุทธซะก่อนเด้ ก่อนเข้าไปในพระอุโบสถ ไหว้จุดธูปจุดเทียนดอกไม้ก่อนครับ แล้วก็เฮาเตรียมโตไปเลย เตรียมแยก เตรียมชุดที่เพิ่นสิเอาไปลงในลูกนิมิตลูกที่หนึ่งในอุโบสถนะครับพี่น้อง ไป พอแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องไปเอาบุญใหญ่ร่วมกันล่ะครับพี่น้องครับผม อันนี้ก็มัดแล้วก็ผูกเข็มด้ายพันใส่กันดีๆเด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วก็เสียบไว้ แล้วก็เฮาสิเข้าไปในลูกนิมิตลูกที่หนึ่ง คือลูกในอุโบสถนั่นล่ะครับ เพื่อเพิ่นสิเอาไปหย่อนลงหลุม ตรงที่สิฝังลูกนิมิตลูกที่หนึ่งครับ นี่เป็นบุญใหญ่ครับ บุญสร้างปิดทองลูกนิมิตสร้างอุโบสถร่วมกัน คือว่าเกิดมาได้ทำบุญกุศลร่วมกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็มาในอุโบสถแล้วก็ลูกที่หนึ่งครับ อ้ายโยโสตายก็อธิษฐานแล้วก็ปิดทองลูกนิมิตลูกที่หนึ่งไปเด้อครับพี่น้องเด้อ ให้มีบุญร่วมชาตินำกันเด้อครับพี่น้อง เกิดมาพ้อกันชาตินี้เป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ทั้งลูกที่สองด้านหน้าพระอุโบสถครับ ติดลงไป เพิ่นสิมีครุฑแดง แล้วก็สิมีพระราหูนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าอุโบสถเนาะ เพิ่นก็ให้มีคาถากล่าวขอครุฑแดงให้ปกปักรักษาคุ้มครองการงานการเงินให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ บ่ให้มีมารมาผจญ อันตรายใดๆอย่าให้แผ้วพานเนาะครับเนาะ ครุฑเพิ่นก็สิอยู่หลังของ พระราหูอมจันทร์อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะพอเสร็จแล้วเฮาปิดทองได้แล้วเฮาก็ไปสิพาลงถ้ำนาคาเพิ่นว่าอันนี้เป็นไต้อุโบสถที่เพิ่นทำใหม่ล่ะครับผมย่างลงบันไดมาโอ้ยอากาศเย็นเย็นพี่น้องมันคือมีมนต์ขลังและเป็นศักดิ์สิทธิ์ความเย็นเนาะอันนี้ก็สิย่างผ่านสะพานที่เพิ่นเข้าไปหั่นล่ะครับผมในใต้อุโบสถนี่ก็สิมีพระพุทธรูปมีขุมทรัพย์มีอิหยังให้เฮากราบไหว้นั่นล่ะครับเป็นกุศโลบายของเพิ่นเนาะพี่น้องครับผมเอาตามมาโยโสตายมาเลยเด้อสิพาไปหาหลวงพ่อเพิ่นจุดนี้หลวงพ่อเพิ่นก็ประกาศครับให้บูชาชุดพวงมาลัยและก็ไปกล่าวขอพรนะครับสิเป็นพระแก้วมรกตแดงเด้อครับเด้อที่อยู่หม่องจุดที่หลวงพ่อเพิ่นอยู่นี่เลี้ยวไปเพิ่นเห็นพระแก้วมรกตแดงงามงามครับแล้วก็ย้อนกลับมาเห็นชาละวันครับอันนี้เป็นชาละวันตัวจริงจระเข้จริงนะครับที่เพิ่นเอาสตาฟแล้วมาไว้ให้พี่น้องบูชาปกปักรักษาเนาะแขวเหลี่ยมไปฮับเลยอายุโสตายกะยานยานโอ้ยก็คือจังตัวจริงคักเนาะนี่ก็เรารูปขอพรนะครับฝากพี่ต้อนน้องเฮาเนาะสุผู้สุคนที่รับชมคลิปขอให้ประสบความสำเร็จสุผู้สุคนนะครับผมอ้ายโยโสตายขอลาก่อนครับ